อุ๊ย
โอ้
โอ้
ย
ย
เลย
กระซิบกระเส่าเลย โอ้ my เออ ad-lib หรือแบบ so sexy คือต้องพูดเลยว่า beauty อะไรกันนัก
อายากาเซโอโจเซสวัสดีครับ
안녕하세 요 จองซิสวัสดีครับ ไอเด็กน้อยเด็กชาย
วันนี้มาอีกแล้ว
แล้วทำไม
กระชุ่มกระชวยอีกแล้วเหรอ
กระชุ่มกระชวยหัวจวยสุดๆหัวใจทำไมเขา
ใช่
comeback กันเร็วจังเลยอ่ะ
น่าจะเป็นแบบว่าซิงเกิลอยากปล่อยอะไรอย่างเงี้ยอยากปล่อยดาวแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเป็นแบบ
อ๋ออยากปล่อย
pre-release หรือเปล่านะอันนี้ไม่ได้ตามเท่าไหร่แต่รู้ว่าปล่อยวันนี้
เราก็จริงๆคือคิดว่าปล่อยมา
อ่า
กระแสต่อเออเพราะว่านางกำลังเพราะว่านางกำลังชิง
เก็งกระแส ใช่เพราะว่าตอนนี้มาแรง
rookie ผู้ชายด้วยไง
มันเป็นช่วงแบบปั่นผลงานตอนท้าย
ใช
เออใช
ปีใช่ปะ
่
่ใช่เพราะว่าเดี๋ยว
เหมือนยอดบัมอะไรมันเก๋ๆอยู่
เออเดี๋ยวเดือนสิบสองแล้วไม่นับบัมแล้วเดี๋ยวปล่อยไม่ทัน
อ๋อเหรอ โอกาสสุดท้ายแล้วนะคะเดือนนี้ รอบนี้เรามา
<laughs>
react น้องอะไร
น้องข้าวไรจือ
น้องข้าวน้องไรจือ
วันนี้ปล่อยมาในเพลง Talk Sexy
คุยเรื่องโป๊
โอ้ยไม่ใช่
มันมีการเลี่ยงบาลี เพราะว่าไม่ใช่เซ็กซี่ที่เป็นตัว E แต่เป็นแบบ sexy
เซ็กซี่
Sexy
เป็นตัว A รวมแบบ talk dirty
แต่เลิศนะด้วยความที่เป็นวงน้องใหม่แต่ว่าเริ่มแบบเริ่มมีกลิ่นของความเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ย
ใช
ในเพ่ลงสองเพลงสามอะไรอย่างเงี้ย
เขาอาจจะมาแบบว่าบูมบลากาฮ่าฮ่าฮ่าก็ได้เข้าใจปะ
ไม่เรารู้สึกว่าเขาจะมาแบบเล่นกับใจพี่สาว
ใช่เพราะว่านี้เห็น teaser
อุ๊ย
โอ้
โอ้
ย
ย
เลย
กระซิบกระเส่าเลย โอ้ my god
<laughs> ก ระสอบสุด
สุดๆ
อ่าเราไปดูเลยดีกว่าเพราะว่าอยากโดนเล่นกับใจแล้ว
โอ้ยอย่าทำพี่
ๆโอเค
ไป
พอพี่สาวพูดคำว่าอยากโดนแล้วมันเว้นไปนิดนึงอะ
อะไรวะ
มันตุ้ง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 อยู่นะ
มันตุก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  ไป ไปดู
สามสองหนึ่ง
โอ้
ว้าว เว้ยฉันชอบเลยนะเต้นอย่างเงี้ย
Don't you wanna ride me
หืม โอ้ my god ใคร
น้องหล่อมาก
หล่อมาก
ที่หนึ่งของเกาหลีตอนนี้
เมนฉัน
โอ้ my god
โอ้โหเคลมไปแล้ว
เคมเลย
ลูกอีฉันเคลม
ตัวฮีลูก
โอ้ซีนเมื่อกี้ดีนะ
โอ้
ซีเมื่อกี้คือในเครื่องซักผ้าเหรอ
นี่แมนชันเสื้อเหลืองคนเดียวเลยเหรอ
น้อง ไม่อ้าปาก <laughs> ร้องเพลง
ตามรุ่นพี่มีนะ
โอ้ my god หล่อ
วาย
อันนี้ท่อนฮุกเหรอ
ก็น่าจะชอบก็น่าจะผูกแล้วปะ
อ้าว
รับพาพาพามาแล้วเนี่ย
ใช่ อืม
แล้วน้องปากบางมาก
โอ้ my god
โตไวเลยวงนี้
สุดๆโอ้เราชอบ
ชานซองหล่อมากเลยเอ้ยซองชานหล่อมากเลยอ่ะ
เราชอบ setting นี้
อ๋อมันคือลำโพง
โอ้
เธอนึกว่าเครื่องซักผ้าใช่ปะ
เครื่องซักผ้า
น้องเอ้ย
โอ้โอ้
อุ้ยหล่อมาก
หน้าคมแบบพี่สาวเลือดออก
นี่ใครแอนตันเหรอ
แอนตันปะ
ไม่ใช่วอนบินไม่ใช่หรอ
อุ้ยแต่ชอบชุดนี้จังเลยชุดเก้าสิบ
มึง แต่งหน้าสวยมาก คิ้วสวย ปากสวย สีสวย
รู้เมื่อกี้ดีนะ
หล่อมากซองชาน
เออฉันชอบ setting นี้ Oh my god
อุ้ยโป๊โป๊โป๊
โอ้โห โอ้
วายโป๊มาก
ย Oh my god
แต่โซฮีเขา character ชัดเนาะ
ใช่
มาก
ชัดด้วยหน้าเขาเลย
น้องชายข้างบ้านค่ะ
สุดๆ อืม
นี่วอนบินใช่ปะ
ใช่วอนบิน
โอ้เสียงดีนะ
center แห่งชาติคนต่อไป อุ้ยประสานเสียงดีมาก
ดีมาก ว้า
ซีนเมื่อกี้มันไม่ค่อยเห็นท่าเต้นเลยพี่สาว
เออ
วาย ad-lib ไปเลย
Oh my oh my god เมื่อกี้สวยมาก ปัง อ้ยา
ซีนน้องแอนตันไม่มีเลยค่ะขอประท้วง
เออ
เออ
Oh my god
เซ็กซี่
เจอกูเลย
เออ
เป็นไงล่ะ เจอเด็กมาคุยเซ็กซี่ใส่
คุยเรื่องโป เฮ้ยรู้สึกว่าโตไวมากรอบยัง
<laughs>
Get a Guitar อยู่เลย
ใช่ แล้วเพิ่งพูดไปเลยว่า position ใกล้เคียงกันใช่ไหม ก็หนีไปเลย <laughs> หนีไปเลย
ใช่
กูไปแล้วจ้า
ไปแล้วจ้ากูกูไม่ใส่แล้ว
กระโดด กระโดดเลย
กูเซ็กซี่แล้วตอนนี้
ซึ่งเห็นภาพความเป็นบอยแบนด์ชัดขึ้นแล้วอันเนี้ยแอบรู้สึกว่ามันมีความอยู่ระหว่าง Gen สองกับ Gen สี่ Gen ห้าเรายังไม่รู้ว่า direction ของ Gen ห้าเป็นยังไงแต่ว่าเออมีความรู้สึกว่าเพลงอ่ะมันมีความเป็น
จะยังไง
Gen สองกับ Gen สี่ด้วย
ซึ่งซื้อหรือไม่
อ่ะซื้อ
ซื้อเพลงดี
ซื้อเลยคือส่วนตัวซื้อเพราะว่า performance แต่แต่เพลงอาจจะยังไม่ไม่ค่อยติดคือรู้สึกว่าท่อนแรกไปถึงท่อนก่อนฮุกอะรู้สึกมาแล้วแต่ท่อนฮุกที่เลยถามว่าแบบนี่ท่อนฮุกแล้วเหรออะไรเงี้ยมันก็เลย
อืม อืม
อืม
อ่า
เหมือนแบบคือความรู้สึกมัน drop ไปนะตอนนั้น
ดับปะปะปะอะไร
ใช่แต่
มันแบบ
สักอย่าง
มันไม่ hit that point ใช่ไหม
ใช
มันชก่ไม่โดน
ใช่เพราะว่าคือตั้งแต่ต้นจนถึงก่อนฮุกอะคือรู้สึกว่าทุกอย่างส่งมาแล้วท่าตั้งแต่เริ่มเลยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบ
อืม อืม
เฮ้ยอันนี้คือโชว์ของแล้วนะวงนี้จำได้ไหมที่เราเคย react ที่มันเป็น dance performance สั้นๆอะคือแค่รู้สึกว่า
ตอนก่อนที่จะเดบิวต์
อันแรกอันแรกเลย
ใช่คือแค่รู้สึกว่าอันนั้นนะเป็นการโชว์ของแบบชัดเจนแล้วก็พอ
เลยอ่ะ อืม
Get a Guitar มันจะเป็นเพลงแบบง่ายๆฟังสบายๆถึงแม้ว่ามันจะแบบไวรัล
อืม เออเออเออท่อนนั้นที่เป็นยาก
ใช่แต่ว่ากับเพลงเนี้ยมันคือโชว์ของแบบทั้งเพลงเลยที่แท้อะ
อืม
ๆจริงนี่ค่อนข้างชอบความแบบเป็นเพลง เอส เอ็ม เอส เอ็ม อ่ะ ลายประสาน
ใช่ ad-lib
ท่อน bridge แบบเออ ad-lib หรือแบบ so sexy ไปเลย <laughs> มันมี potential ในการจะกลายเป็นเพลงคลาสสิกบางอย่างที่พอผ่านๆไปแล้วอะรู้สึกว่าเพลงเนี้ยมันจะกลายเป็นเพลง iconic พอฟังไปบ่อยๆอะมันจะจูนติดกว่านี้อีก
อืม
อืม เพลงมี potential อืม
เฉยเฉย
อ่าใช่ใช่
เฉย
เออจูนติดยากกว่าสองเพลงแรกอะไรเงี้ยแบบยัง
ๆหรอ
เพราะชายแลทู
อาจจะไม่ใช่ทางเออชาย
เออ
ชายแลทูเกิน
แท้ไปหน่อยอะไรเงี้ย
มันฮิปฮอปไปหน่อย
เออ แต่ตอนนี้ชอบเสียงแบบตีดีดิติดติดตีดีดิ
เออเออเออมันมี
เออ
มันมี
เออมันมีอะไรทำนองนี้อยู่ฟังง่ายกว่าที่คาดการไว้ว่าถ้าสมมติว่าเป็นแบบ step ของ เอส เอ็ม มันจะแบบฟังยากกว่านี้อะไรเงี้ย get ปะด้วยความที่ว่าเราอะ
อืม
into กับสองเพลงแรกมากกว่า
อ่า
อ่าเข้าใจแต่ในจุดที่น่าเสียดายคือรู้สึกว่าเป็นเพลงที่พอเปลี่ยน direction แล้วน่าจะขาย member มากขึ้นแต่ว่า
อืม
มันจะมีบางซีนใน เอ็ม วี ที่ไม่ได้เห็น
อืม
ไม่ได้เห็นสมาชิกก็หนึ่งสองคือไม่ได้เห็นเนี่ยคือแสงที่ใช้อย่าง thumbnail อะไรเงี้ยคือแบบ
แล้วจะ silhouette อะไรนัก
อยากอยากจะขายท่าเต้นแต่ไม่ค่อยเห็นท่าเต้น
จริงไม่เห็นน้องแอนตันเลยค่ะขอวี
อืม
เออ
น
วี
ถ้าเป็นในส่วนของ เอ็ม วี ก็ไม่ได้มีอะไรนอกเหนือไปจากการเต้นการ beauty shot
ใช่ อยู่ในกล่อง
แค่นั้น
beauty beauty <laughs> ก็คือต้องพูดเลยว่า
<laughs>
beauty อะไรกันนักนึกออกปะ
คิวเป๊ะ
เคยซื้อไอ้นี้ปะพิมพ์คิ้วอีตูดี้อ่ะ
template
พิมพ์คิ้วอีตูดี้ที่มันแบบวางแล้วปั๊มอ่ะ
แล้วทรงเดียวกันทั้งวง
ใช่แล้วมันทรงแบบ อุ้ยมันไม่มีนอกกรอบมาสักเส้นเลยนะแล้วก็ผิวดีปากสีสวยแบบ
เอาก็ต้องถ่ายขายหน้า
เออ
โสด beauty ใช้อะไรบ้าง drop the routine
ประมาณนี้เพราะว่า เอ็ม วี ก็ไม่ได้มี story อะไรก็เป็น performance ที่
ใช่
ใช่
เปลี่ยน setting
ถูกต้อง แล้วก็มีเห็นท้องน้องแบบแบบแวมแวมให้พี่เต่า
น้องวันเว
เอ้ย ใครใครคือเต่าอะ
ไอพี่เต๋าใครพี่เต๋าทีวีพูก็มาอีดอก
ให้พี่ต่องได้กรีดได้กรีดท้องน้องนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
มึงก็พูดค่ะ
หรอคะ
เออไปจบ
โอเคก็สำหรับใครก็ตามที่มาเวียนดูจองซิสเป็นครั้งแรก
อ่ะ
อย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งสามารถคอมเมนต์พูดคุยแวะเวียนไปดูวิดีโออื่นๆของช่อง ถ้ามีการพูดถึงเราใน Twitter อย่าลืมใส่ hashtag จองเวนซิสเราด้วยนะ
จองเวนซิส
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
อัน
อันยอ
อันยอง
ยอง
ง
สำหรับเจ้าไหนที่อยากเข้าสปอนเซอร์พื้นที่โฆษณาอยู่ด้านล่างนะครับ